เออ วันนี้ครับก็มาวางแผน ก่อนออกเดินทางนะครับก็ สิบสาม สิบสี่นี้ก็มีแผนทริปมหาโหดนะครับไปกลับหกร้อยโลด้วย เวฟนะครับ ตีปลาช่อนข้างทางไปเรื่อยๆวันนี้ก็มาวางแผนกับน้องๆครับ รู้สึกไงบ้างครับโก
รู้สึกว่าเจ็บตูดแน่ครับ
<laughs> น้องก๊อตนะครับแอบแม่ไปนะครับ
ธรรมดา สายเมียให้แต่แม่ไม่ให้
<laughs> ก็เดี๋ยว ต้องมาคุยเตรียมความพร้อมหน่อยครับว่าต้องเอาอะไรไปมั่ง
เฮ้ยนกอุ้งหนู ลงหน้าหมาลงหน้าหมาคือ
เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมนะครับ ไม่ใช่ก็ ที่พี่คิดไว้อะนะ คือตื่น ถ้าตื่นตีสี่ และเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ออกสี่ครึ่งงั้นทันไหม
หัน
โอ้ยตั้งแต่ตีสามครึ่งอะแบบนั้นถ้าถ้าถ้าเตรียมของนะ
เตรียมไว้ตั้งแต่ค่ำนั่นแหละ
มึงอย่ามึงอย่าทันอย่าทันพอนั้นแป๊บเดียวนะมือ
ทันเลยแม่ผมอยู่ตากด้วยไอ้เหี้ยอยู่นู่นโอ้ยัดแม่ทักไม่ตอบไอ้สัตว์
เออ
ไม่กูยกเลิกแล้วกูนอน
เอ้ยแต่ว่าแต่ว่า พยายามนอนด้วยไม่ใช่ไม่นอนไม่ใช่พอ
กูนอนไม่หลับ
ตื่นมายังหัวเขียวอยู่เลย
โอ้สบายใจได้ ผมมา
กูจะไปเอาสามสิบตัวนี่กูนอนไม่หลับ
ผมมาหลับง่ายอยู่แล้วสบายใจได้
ไม่ใช่ว่าไอ้ห่าเห็นหัวเขียวอยู่เลย
ไม่มีเลยผมปิด
สัตว์
ไม่เห็นหัวเขียวผมปิด
เห็นเป็นหัวคอมไปยัง
ต้อง
ก็นั่นแหละ
ไอ้นั่นก่อน ทำทำก่อนดีกว่า
แล้ว แล้วก็ปลานั้นที่พี่คุยกับพี่กุ๊กไว้อะ คือเขาไม่เอาของตายนะเว้ย
อืม
ก็คือ เราก็ต้องพยายามเปลี่ยนน้ำเอาอะ ค่อยแกะเปลี่ยนน้ำเอา
อืม
ก็เดี๋ยวไปซื้อไอ้สายรัดนั่นด้วยที่ร้านยี่สิบ
เออเอาเส้นยาวผมจะเอาเส้นยาวไว้ลัดลังเนี่ย
เออของพี่ก็
เดี๋ยวพี่ต้นในนั้นก็ได้เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้
ของพี่ก็เส้นยาวสุดนั่นแหละ แล้วก็โอมพาถังใส่ปลาไปอีกอันนึง
เออเพราะผมไม่มีเฮียอะไรเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลังโฟมมันเอาของบ้านพี่ไปน่าจะมีอยู่
มึงพากันนี้ไปเหรอ
อืม
เดี๋ยว
แล้วก็
เด็กนกอ่ะ
แล้วก
เปลี่ยนยางแล้ว
็
พาวิทไป
เดี๋ยวต้องพารถไปเช็คอีก
พาไปไม่ได้เว็บกูแม่กูด่าเฮียแม่กูรู้
<laughs> บอกยืมขับมาสองวันเนี่ย
เออกูต้องเอาคันนี้ไป เขารู้ไอ้สัตว์แค่กูว่าเออจะเปลี่ยนรถขี่นี่กูจะไปตกปลาเนี่ยไม่ไม่ต้องเหรอ เนี่ยผมไม่ชอบเลยอันใหญ่ๆนี่
กูสีดำเว้ย
มา มา
กูดำดำไว้ก่อน
มา มาแบ่งมาแบ่งไอ้นี้กันนะครับ
มาแม่งเนี่ย
มามาแบ่งมาแบ่งกบยาง
เฮียอะไรครับเนี่ย
มาเพลงดี
เอามาตั้งก่อนเอามาตั้งก่อน
แบ่งเยอะ แบ่งกบยางไงเขาอันนี้ต้องขอบคุณพี่กุ๊ก
พี่กุ๊กเรือใบ
พี่กุ๊กเรือใบนะครับ สนับสนุนมาสิบตัวนะครับกบยาง
พี่น้ำอ่ะแนะนำเราหลายรอบแล้วของพี่กุ๊กนี่
ก็เดี๋ยวก็
ยังไม่เคยได้ใช้
ดูครับว่าจะหมานแค่ไหน ก็ตอนนี้ก็มี Fishing Easy นะครับพี่กุ๊กแล้วก็ไวเปอร์นะครับที่สนับสนุนเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ตัวเล็กนี่
วันนี้ก็ นัดประชุมกันอีกรอบนึงนะครับก็ มะรืนนี้ก็จะไป จะไปละ ก็นัดประชุม ว่าใครจะเอาอะไรไป อีกรอบนึงก็ตอนนี้นัดกันหกโมงมาแล้วครับคนหนึ่ง ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบ อีกสองสามคนแม่งยังไม่มาเลย มันเข้าใจไหมครับว่าหกโมงอ่ะ ฮะ เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะมากี่โมง
สุดเลย
ไม่น่าเชื่อครับโหโอมมาก่อนครับ
ว่ากูช้าสุดเลยเนี่ย
โอ้ยผม
อีกคนบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปไหน
ผมคาดการว่า โอก๊อตจะมาก่อนนะ นี่
ระดับโกต้องมาก่อนสิวะ
โป เออ โอโอมมาก่อนเฉยเลยครับ ไอ้เหี้ยเมื่อคืนเล่นซะกูนอนไม่หลับเลยแม่งทุกคนรอคำตอบจากมันนะครับถ้ามันมีงาน เพื่อนๆทุกคนอดไป
เอากำลังไป
ลุ้นแม่งให้มันไม่มีงานสุดท้ายแม่งไม่มีงานโอ้โหพอได้นอนหลับหน่อย
มีแต่กูชิ่ง
นอนกระวนกระวายอยู่ครับ
กูไม่ไป
<laughs>
อันนี้บอก
เนี่ยครับ
ล้างมั่งแต่นี้
หกครึ่งแล้ว โปรก๊อตยังไม่มาเลยครับ แต่ดูว่าจะมากี่โมง
แล้วมันพายอู่มาไหมนะ
ไม่รู้อ่ะ พวก พวกเรานัดคุณกี่โมงครับ
หกโมงครับเพิ่งเลิกงานครับผม ทำไม่ได้ทำโอนะ
<laughs> ลีลาไอ้ไผ่ นี่เหรอคันแดงนี่เปล่า
อืม ตอนแรกเบรกคันมันว่าเออพวกมึงที่จริงสองคนเนี่ยไปคนคันเลยว่ะ ว่าเย็ดแม่น้ำมันคันเดียวก็หารกันบรรลัยเลยไอ้เหี้ย สองคันเอาหาอะไรอะ
ที่
กูเอาชนเล่ไปวะ
เออทีเดียวเลยแม่งนั่งไงกระจกกันไป
ที่พี่คิดนั่นนะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ใต้เบาะเป็นไงวะ
เอ้ยได้อยู่พี่
ไหนดูดิ
ได้เอาค่อยเอาของออกอ่ะ
ก็ก็ใหญ่กว่าเวฟหน่อยนึง
อืมใหญ่กว่าเว็บไปนิดนะ
เออก็เท่ากับมีของเราสองคนที่แบบว่าน้อยสุด
กูใส่เสื้อผ้ายัง
เสื้อผ้าอย่างเดียว
ไม่เสื้อผ้าที่พี่คิดไว้ใส่กระเป๋า
อืมไม่ผมจะไม่ผมจะเอากระเป๋าไปไง
สะพายแล้วก็เอากระเป๋าสะพายใส่ถุง
ไม่ผมจะเอากระเป๋าไปไง
เอากระเป๋าสะพายใส่ถุงกันฝน
เออ อืม
แล้วก็ เอ่อพี่พาถังใส่ปลาโอมพาถังใส่ปลา คันนี้เดี๋ยวพาลังโฟม
กูเจ็บหลังตายห่าละทางสายฟ้าละ
เดี๋ยวซื้อ ซื้อยางรัด
ผมมีสองเส้นอยู่
พี่รู้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาหารกันก็ได้พี่ซื้อพี่
ไม่
เออไม่พี่
ว่างไหมอ่ะพรุ่งนี้พี่
พี่ต้น
พี่ออก
ซื้อมาก็ได้
เออเดี๋ยวพี่ซื้อ
ไปเยอะแล้วพี่ซื้อ
ยาง
เออ
ก็มาหารกันเนี่ย
รัดอมมีสองเส้นอยู่นั่น
ไม่เส้นยาวเลย
เออเส้นยาวนั่นแหละ
ก็ไว้รัดอย่างอื่นด้วยไง ไม่แล้วที่เติมลมอ่ะ
นี่ไง
อ่าฮะ
หาไหนไอ้เหี้ยจะไปอยู่แล้ว
ที่บ้านพ่อพี่มีแต่อันใหญ่อ่ะไอ้ที่แบบเนี้ย
เออผมก็ไม่เห็นนะ
เออ
อันเล็กจริงไปแล้วที่จริงมีอันเท่านี้ไง
แล้วถ้ามีอันแบบนั้นจะผูกยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตั้งแล้วมัดตรงนี้ได้ไหม
อืมอืม
เหมือนวางแบบล่มมันนะ
ได้
เออ
ไม่งั้นพี่พาเชือกไง พาเชือกใช่ไหม มัดแยงจากนี่เลย มัดแยงมานี่เลย มัดเอานี่ แต่ล็อกให้ดีอย่าให้มันไหลก็พอ
ไอ้เหี้ยเวลาแบบนี้คิดไม่ค่อยออก
เดี๋ยวพอวันไปแค่นั้นแหละแม่งขับไปกลางทางแล้วไอ้ชิบ
เดี๋ยว
เย็ดแม่ไอ้เฮียนี่ลืมว่ะ
หายแล้ว
เออ น่าจะเอาอันนู้นน่าจะเอาอันนู้นมาด้วยอันนี้มาด้วย
ไอ้เฮียลืมเอามาว่ะ
พอเวลาแบบนี้คิดไม่ค่อยออก
มันก็ปกติอยู่แล้วแม่
เออ ไอ้เหี้ยไอ้กูนอนไม่หลับเลยไอ้สัตว์
<laughs> ตีสามยังนั่งหัวเราะคักคึกคักคึก
เออผมว่าไอ้เฮียอะไรว่ากูฟังเรื่องผีใช่ไหมเฮียอะไรก็ไม่รู้
นอนไม่หลับกูไปหาไอ้แม่งกูลุ้นไอโอมไอ้สัตว์เอ้ย จะได้ปะมันจะยังไงวะ
ช่วงนี้ทำไมอ่ะ กล้าเหรอ
อืม
ยางรัด ยางรัดซื้อกี่เส้นดีวะ ไอไอรางนั้นหนึ่ง หนึ่งเส้นน่าจะพอแล้วมั้ง
รัดไหนอ่ะ
ไอรังโฟมอ่ะเส้นเส้นเดียว
สอง เส้นเดียวพี่แบบ มันยาวเหรอมันพันรอบได้ไหม
ได้เส้นยาว
ไม่มันก็
ไม่ผมผมผมกะเหมือนเหมือนพาถังไงพี่พันสองสายถูกไหม
อ่ะแต่ของพี่นั้นพันไปแบบนี้แต่อันนี้
พันข้างเหรอ
แต่อันนี้มันต้อง
ของพี่ต้นมันพันสายอันเดียวได้
ไม่ของพี่นั้นพันสองอันเอ้ยอันเดียว
เอออันเดียวของพี่ของผมพันสอง
ถ้าแบบซื้อยางกี่เส้นอ่ะ
ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีเลยมีแต่ของพี่อันเดียว
มีสอง
ของโอมไม่ของโอมมันก็ใช้กับถังโอมไปแล้วไง
ก็เหลือแค่นี้แล้ว เออก็ไม่ก็พูดของพี่ก็คือของพี่นี่เหลือของวินคนเดียวแล้วเหลือถัง
เส้น
ก็
แค่นี้
เดียว
ซื้อ
แล้วนี่แม่
ซื้อสองเส้นละ แล้วก็น้ำ
น้ำก็ใส่ลังโฟมไปซื้อ
น้ำเดี๋ยวเราค่อยซื้อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
น้ำ น้ำพวก พวก ฉลามพวกเหี้ยอะไรซื้อไป
ซื้อเป็นแพ็คแพ็ค
เครื่องมือเดี๋ยวอมมีเลยไหมมึง เออพาเผื่อไปด้วยนะ
ลากปั๊มลมไปไหม
เช็ด ห้อยไปเนาะไอ้เหี้ย
ใส่
ซื้ออะไรอีกวะ
เช็ดแม่
มันมีล้อลากไป
นี่ซื้อน้ำกินเครื่องดื่มชูกำลังกาแฟ
เหลือจะเชื่อไอ้ที่
ไปดึงนะพี่ ซื้อของ
เสื้อกันฝน
เออ
พิมพ์พิมพ์อยู่ในนั้นเองแท้ๆลืมพี่นี่
เออ
แล้วบอกเองพิมพ์ไว้
พิมพ์ไว้
คน
เสื้อกัน
เด็กกัน
พิมพ์
ฝน
ลืม
ไม่จำอะไรเลยคนพิมพ์กู
จำไม่ได้
หลับรอเลย
เสื้อกันฝน มีดนั้นมีเอาไปมั่งไหมวะ
มีดเอาไป ผมมีมีดป่าอยู่
เออ
น่าไม่เป็นไรหรอก
ผมมียาวแค่นี้เอาไว้นะ มีดต้องเอาไป
ผมมีอยู่มีดไม่น่าโดนหรอก
ไม่ใช่เอาไปไว้เผื่อตัดอะไร
อ๋อมี ไม่ไม่ใช่ที่ผมว่าไม่ไม่ใช่โดนหมายถึงว่าโดนจับอะไรแบบนี้ไม่หรอก
อ๋อ
มีดผมได้อยู่
ปืนเอาไปไหมปืน
เข้าไปยิงแรงหมดแล้ว
เอาไปยิงเล่นนะ
เบื่อย่างก็ดีเบื่อ
ไม่รู้เราไปดูเลยหัวโล้นหรือเปล่าเนี่ยข้างหลัง
ยังเลย
ยางรถเอฟนี่
โอ้ยเหลือเหลือ
เหลือ
กูกล่าวว่าตอนแรกกูจะเอา
ล่องลึกหรือ
กูกล่าวว่าจะเอารถกูไป
มันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยังอ่ะ
หมดแล้ว
อ่า
เออผมกะตอนแรกจะเอารถผมไปไงก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้ว
เออ
พอเอฟรู้เอฟว่าเอารถกูไป ไอ้เหี้ยมึงขี่ไปนู่นเหนื่อยได้ห่า
นี่ใส่น้ำแข็งในนี่ เหมือนรถกูกูใส่น้ำแข็งใส่เบียร์ใส่
รถไอ้เหี้ยเท่
ใส่เบียร์ใส่เหี้ยเลยมาถึงการกูจำได้
ชุดชุดนั้น
เที่ยวมาดูดน้ำออกเดทอยู่
ชุดนั้นพาไปเผื่อเปียกฝนเนาะ
เบื่ออยู่แล้วพี่
วันแรกใส่เสื้ออะไรดีกว่าเหอะ
เสื้อพี่เดียว
Fishing Easy แล้วพวกเนี้ย
อีกวันหนึ่งงั้นเสื้ออะไรก็ได้ไหมอ่ะ
ไอวินนะใส่กับพี่ได้ไหมของผมมีให้โออยู่ ใส่ให้หมด
เออพี่กับพี่กับวินได้กันไหมอ่ะ
ไอวินใส่ได้ไหมวะ
พี่
พี่เบอร์อะไร
พี่เสื้อตัวเล็กพี่เบอร์ M เอง
โอ้ยเหี้ย
ไอวินใส่ไม่อยู่ได้
ก็เสื้อมึงไง
เย็ดแม่
ไอโออ่ะ
ใกล้โอมันก็มีของมันเนี่ย
ไม่มีโอ้ไม่มี
ไม่มี
อ้าวแล้วกูเห็นมันนั้นมันใส่อยู่
ไหน
ไม่ใส่พี่
อืม
พี่ไปเห็นมันมาจากไหนเรา
มาจากไหน
ไม่มี
ไม่ใช่มันใส่เสื้อโอมมั้ง
อ๋อเสื้อโอเหมือนมีเสื้อโอว่าใส่วันกลับไง
เออมึงค่อยซักคืนนั้นแห้งทันเบา เสื้อมันแห้งง่ายหรอกกูลองแล้ว
โอ้ยแห้งแป๊บเดียว
เออเสื้อมันแห้งแป๊บเดียวหรอกถ้าไม่แห้งก็โดนฝน
ไม่พูดถึงใส่ Fishing Easy ไปให้หมดไหนวันแรกงั้นวันที่สองก็ตามใจฉันนะ
ยิ่งยิ่งพอไปถึงห้องนะมึงแขวนใต้ตรงหน้าแอร์นี่ไอสัตว์แป๊บเดียว
ลังโฟมถังสายรัด ปะยางมีดเสื้อฝน ทุกอย่างเนี่ย อะไรเหลือ
น้ำแข็งค่อยไปซื้อข้างหน้านู้น
น้ำแข็งค่อยหาข้างหน้าก็ได้พี่
เออ ที่พี่คิดไว้นะคือ เราออกสี่ครึ่งใช่ไหม เราไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องรีบไปใจเย็นๆเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะไปเริ่มตีกัน
อืม
นู่นน่ะพ้นบาเจาะนู่นน่ะ
อืม
ก็พอดีเลยหกโมงตีว่า
เช้าถึง
แล้วก็
เออ
คิดไว้ว่าถึงหาดแย้มต้อง ประมาณหกโมงเย็นนี่เต็มที่แล้วเพราะว่าป่านนั้นฝนเริ่มน่าจะตกแล้ว เพราะว่าพี่ถามมา
น่าจะหมอบช่วงนั้นดูทรง
พี่ถามแล้วที่นู่นตอนเย็นฝนตก แล้วพอไปถึงนู่นอ่ะ จะไปที่พี่กุ๊กก่อนเลยหรือ
พี่กุ๊กอยู่แถวไหน
กูยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยโทรถามเราจะไปที่นู่นก่อนเลยหรือ
กูเห็นพี่กุ๊กไปตีปลาอยู่ไหนเนี่ย
นั่นแหละ
กูเห็นพี่กุ๊กไปตีปลาอยู่ไหน
ค่อยถามเขาค่อยถามครับพี่ค่อยถามเขา
ไม่เราจะไปที่แกเลยหรือว่า
ก็ต้องไปที่แกเลยอ่ะ
เออแล้วค่อยกลับมานอนทีเดียวนะ
อืมไม่เราหาที่ก่อนที่แน่ๆเลย
เราไปนอนที่เดิมไหมอ่ะ
ที่ ที่
เออกูคิดอยู่นี่ว่าไปนอนที่เดิม
เออไปนอนที่เดิมเพราะว่า
เออ
ดีกว่า
มันเข้าไปปุ๊บถึงเลยไงเห็นไหม
ใช่
เออ
เออ
มัน
ก็นั่นแหละก็ในเมื่อ
คืนเท่าไหร่นะคืนนั้นเราไปนอน
ห้าร้อยมั้ง
ห้าร้อยเออ
ก็ในเมื่อมีที่แล้วก็ไปนู่นเลย
เอาเอาแบบนี้ไหมเหมือนห้าคน
ก็แบบนี้อ่ะเราให้ให้พี่อ้อมไปจองห้องไว้ก่อนแล้วเราไปหาพี่กุ๊ก
เหมือนห้าคนนี่ เออ ถ้า
จองทำเฮียไม่ใช่หน้าเทศกาลมันมันมีอยู่แล้ว
มาให้เขาไปไอ้เช่าห้องไว้ก่อนไง
คือ ห้าคน ห้องคืนห้าร้อยใช่ไหมตีว่าเปิดสองห้อง
อ่าใช่
แล้วหารแล้วแล้วหารห้าดีไหม
มันก็แบบนั้นอยู่แล้ว
เออมันก็ต้องแบบนั้น
เออ
ไม่สองห้องมันก็พันหนึ่ง
อ่า
อืม
ก็เดี๋ยวเราดูจากไอ้นี้ก่อนดูจากค่าปลาก่อน
อ่า
เออแล้วค่อย เหลือยังไงค่อยว่ากัน
อืม
เพราะเราดูจากค่าตรงนี้ก่อน ถึงทีนี้ไอ้ที่ก๊อตว่ากองกลางนั้น ก็จะ กองกลางไว้ทำอะไร
ไม่ก็เผื่อเนี่ยซื้อน้ำซื้อของอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ถ้าจะกองกลาง
ที่ ที่ผมคิดนั่นคือเหมือนว่า กองกลางแบบนี้ใช่ไหมเหมือนว่าค่าน้ำเราซื้ออะไรไปบ้างเนี่ยเราก็คิดกัน
เออไม่ต้องคิดรวมให้
เหมือนว่าสมมุติเราไปเราไปเอาเราไปห้าคนแบบเนี้ยพี่คนสามร้อยนี่
คือคือ คือแยกกันซื้อเลย ก็เหมือนกับเหมือนกับลงกันคนละห้าร้อยสมมุตินะ
เออ
ลงกันคนละห้าร้อยปุ๊บมึงอยากกินเลยมึงซื้อเลย
ไม่นี่ก็คือเหมือน
แล้วก็มารวมกัน
ไม่ที่ผมคิดอะสมมุติว่าคนละสามร้อยใช่ไหมนี่นี่ยังไม่รวมค่าห้องไม่รวมอะไรนะรวมแบบของกินข้าวน้ำอะไรแค่นี้เองเออก็เหมือนสมมุติเราไปกินข้าวใช่ไหมแม่ก็กิน
อ่า อ่าอ่า อ่า เออมึงอยากกินอะไรกินเลย
เออไปเลยแล้วก็เราคิดตังค์เหลือกี่บาทค่าน้ำเราซื้อไปเท่าไหร่คิดไป
เออ เออ คือไม่ไม่ต้องมาคิดว่ามึงออกแค่นี้แล้วมึงจะ
ไม่นี่ก็
ซื้อแค่นั้น
ที่ผมว่าเลยไงประมาณเดี๋ยวคิดก่อนดิถ้าสมมุติว่า
เออ
สามร้อยเราไปกัน
ก็พันห้า
เออพันห้าเอาตีว่าพันห้านี่ก็ค่าน้ำกับค่าข้าวพอ
เออ
ที่ไอ้ทักมาเต็มหมด
อ่าแล้วก็ไอ้ นั่นแหละไอ้ค่านั่นก็ดูก่อนค่าบ้านน่าจะได้หลายอยู่เลย ขอ
ปลายังไม่ได้เลย
ขอร้องอย่างเดียวว่าตัวใหญ่อย่าตายเฮียตัวใหญ่ชอบตาย
อย่ากลืน
ตัวใหญ่นี่แม่งตัวดีเลยเฮียชอบตาย อะไรก็ได้ตัวใหญ่อย่าตาย ถังก็ต้องใส่ใบไม้อะอยู่ได้นาน
ข้างบนก็ให้ดีก็ถ้ามีกระสอบก็ปิดกระสอบสักนิดก็ได้ หรือไม่ก็ผ้าก็ได้
พี่ว่านะ หมาย น่าจะมีหมายที่ตีไม่ได้เยอะแล้วก็ตีได้เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าฝน
น้ำท่วมเออ
ปัตตานีอะน่าได้ตีเยอะ
เออ
แล้วตอนเช้า
ที่พี่คิดไว้อ่ะปัตตานีอ่ะน่าจะมีตัวเยอะเพราะว่า คนไปเล่นทะเลเยอะ
หาดใหญ่อะไม่มีหมายวะหาดใหญ่
ก็เดี๋ยวจะมาซื้อของกันนะครับ ก็อันนี้เงินกองกลาง ที่วางกองกลางกันมานะก็ตอนนี้มีเก้าร้อยนะครับ วางออกคนละสามร้อยก็เหลืออีกสองคนที่ยังไม่ได้ออกนะครับผม ก็ทั้งหมดมันจะพันห้านะแต่อันนี้เอามาสามคนก่อนก็เก้าร้อย แล้วเดี๋ยวไปซื้อพวกน้ำพวก ของที่ไว้กินนะ ก็ที่มาซื้อ ที่บิ๊กซีก็อาจจะ มีโปรลดราคาอะไรแบบนั้นนะ ก็อาจจะได้ถูก เดี๋ยวไปเอาตะกร้ากันเดี๋ยวผมลืมตะกร้า หล่นเปล่าวะ น่าจะพอแล้วนะ แค่นี้ก็เยอะแล้วครับ เดี๋ยวหนักเกิน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเท่าไหร่
ถุงไหมคะมีถุงใบละหนึ่งบาท
อ่า
สองร้อยสามสิบสี่บาท สมาชิกไหมคะ
มีครับ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเก้าเก้า เก้าสี่ศูนย์หก
เก้าสี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หก ก็หมดไปสองร้อยสามสิบหกบาทนะครับ ก็ยังเหลือทุนอีกเยอะเลย ก็ไว้อาจจะไว้กินข้าวกินอะไรกลางทางนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะสรุปยอดว่าใช้อะไรไปบ้างเท่าไหร่เท่าไหร่นะ เผื่อใครที่อยาก จะจะมา เอ้ยไม่ใช่จะมาดิจะไปแบบพวกผมก็ อาจจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าทั้งหมดมันจะ สุทธิที่เท่าไหร่